ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม Subscribe
และกดกระดิ่ง
กิ้ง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 
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ เฮงเฮงปังปังกับมาดามตวงเซเลบริตี้เชฟชื่อดังที่วันนี้พร้อมเสิร์ฟเมนูมงคลต้อนรับเทศกาลตรุษจีนอย่างซาลาเปาส้มสมหวังหมูแดงฮ่องกงอัดแน่นไปด้วยคุณภาพและรสชาติแฝงด้วยความหมายดีๆซื้อเป็นของฝากก็เก๋อย่าบอกใครเลยจ้าอุ้ยอย่ารอช้าไปชิมพร้อมกันเลยดีกว่าขอต้อนรับมาดามตวง
เจอพี่สาวพี่หน่อย
สวัสดี
มาดามตวงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตวง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท้ายรายการแบบนี้มันต้องมีของอร่อยมาฝากช่วงใกล้ตรุษจีนครับมาดามตวง
โอ้โห พี่ตวงเอาอะไรมาฝาก
วันนี้นะคะช่วงตรุษจีนค่ะ ก็จะมีเมนูสารพัดตรุษจีนเลย
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ตัวซาลาเปานะคะซาลาเปาส้มสมหวัง ข้างในซาลาเปาเนี่ยมี2ไส้
นะเปิดนะ
ไส้ไก่ใบชาแล้วก็ไส้ครีมนะคะ ก็จะมีทั้งกล่อง
ส้
ส้ม
เล็กและ
ม
สมหวัง
ส้ม
สมหวัง
ชื่อน่ารัก
ซาลาเปาส้ม
สมหวัง
มาก
สมหวัง มีกล่องเล็กแล้วก็กล่องใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ลองดูค่ะ
ร้อนๆเลย
อันนี้ใบเดียวไส้ไก่
อ่า
อ้าวแล้วมันต้องกี่ใบไส้อะไร
อันนี้ไส้ครีม
อ่ะใครเอาไส้
ครับ
ไส้ครีม
ครีม
อ่ะอย่างเอาไส้ครีมก็ได้ค่ะขออนุญาตนะ
ค่ะ
กินได้เลยเหรอ
คะทานได้เลย
กินได้
กินได้ป่ะ
ใช่ไหมคะ
กินได้เลยสิ
กินได้เลยค่ะ
ใช้มือได้เลยใช่ไหมคะ
กินนะขอกินนะอยากกิน
พี่ตวงแล้วข้างหน้าล่ะมันมีอะไรอ่ะ
ข้างหน้า อันนี้นะคะก็จะเป็นตั้งแต่ช็อกโกแลตนะคะ
ร้อน
จะเป็น dark แล้วก็ white chocolate
ค่ะ
ค่ะที่จะเป็นช็อกโกแลตแท้ๆของเบลเยียมนะคะพ่นเคลือบเงินสีเงินและก็สีทองค่ะ เป็นทองเรียกว่าอะไรนะทอง pink gold นะคะ
ซึ่งอันนี้เอาไปไหว้เจ้าใช้ไหว้เจ้าช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้เสริมความเฮง
ได้เลย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่แต๊ะเอียอั่งเปา
อ่ะ
ผู้ใหญ่ก็เอาให้เด็กๆนะ เด็กๆก็ชอบน่ารักเป็นตรุษจีนที่มีสีสันมากขึ้น
แล้วข้างหน้าล่ะมี
ตรง
อันนี้
พาย
นี้
สนใจมากค่ะ
พายหมูแดงค่ะข้างในเนี่ยจะเป็นหมูแดง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็พายนี่จะเป็นแป้งที่ทำจาก เนยฝรั่งเศสแท้ๆ
อืม
ลองดูไหมคะ
ลองดูพี่ตวงจะบอกนี่อร่อยมากเนี่ยไอ้ส้มสมหวังเนี่ยไอ้ไส้ไก่
ขอสักชิ้นได้ไหมคะ อันนี้
ดีนะคะไส้ไก่ใบชาด้วยนะ
อ่ะอร่อยมากอ่ะ อ๋อเห
คือ
ไส้ไก่ใบ
รอ
ในตัวแป้งมีกลิ่นส้มด้วยใช่ไหมคะหอมหอมมาอยู่รู้สึกใช่ใช
ชา ใช่เป็นคัสตาร์ดส้ม
คัสตาร์ดส้ม
่หอมมาก
ร้อน
ร้อน
อร่อยมาก
อันนี้
อร่อยมาก
คือดีอ่ะ
ต้องหั่นเลยค่ะ
ต้องหั่นขออนุญาตนะคะ
แล้วก็ปีนี้นะคะที่ขายดีมากๆคือตัวหมูแดงทั้งซอสหมักแล้วก็ตัวน้ำจิ้มนะคะหมูแดง
ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันนี้เอาไปซื้อไปไหว้เจ้าได้สบาย
ได้
ใช
เลย
เลยแล้วก็เก็บอยู่ในตู้เย็นเนี่ยถ้าแช่ช่อง
่
ค่ะ
ธรรมดา ช่องธรรมดาได้7วันหรือว่าช่องแข็งได้เดือนหนึ่งเลยค่ะนะคะมีจัดเซต
ค่ะ
จริงๆแล้วมีเซตทั้งหมด3เซตแต่ว่าจะมีอะไรนั้นเนี่ยเข้าไปดูที่
ค่ะ
Line แอดมาดามตวงนะคะ
ค่ะ
เซตก็คือครบรูปสมบูรณ์แบบแล้วก็เฉพาะเซตเนี่ยจะมี โอเคงั้นบอกเลยนะเซตประกอบด้วยซาลาเปาส้มเซตแรกนะคะเซตเรียกว่าเซต
ค่ะ
Silver ไม่ Golden Set นะคะ จะมีซาลาเปาส้มไซส์
ซาลาเปาส้ม
L นะคะ แล้วก็มีหมูแดง
มีหมูแดงอันนี้
ค่ะ แล้วก็ชุดคู่ครัว
คู่ครัวอันนี้
อันนี้คือเซตคู่ครัวอันนี้จะเป็น Product ใหม่ของมาดามตวงนะคะ
อะไรอะครับ
จะเป็นซอสที่คู่ครัวคือเป็นพรีเมียม
คือซอสมาดามตวงเนี่ยเอาไปใส่ผสมกับอาหารก็อร่อยแล้วเพราะเขาปรุงรสมาให้อร่อยเลย
ซีอิ๊ว โอ้อันนี้มีตั้งแต่ซีอิ๊วซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะนะคะ
นะ
แล้วก็เอางี้แล้วกันเซตต่างๆเนี่ยพี่ว่าเข้าไปดูใน Line แอดดีกว่านะคะ แล้วก็เซตเฉพาะรายการคุยแซบโชว์ถ้าสั่งเซต จะมีของแถมโปรพิเศษเฉพาะคุยแซบโชว์
วิ
ก็คือจะแถมตัวน้ำมันหอย ซึ่งแบบตัวนี้น้ำมันหอยบอกเลยว่าไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ
นี่
ต้องบอกนะว่าคุยแซบโชว์ แล้วก็ตัวนี้อย่าเพิ่งไปนะ
คะ
ตัวนี้ที่ตะกี้ PK กับ
หนิงแย่งกัน
หนิง ใช่ขนมปังทรัฟเฟิลนะคะ
เอาอย่างนี้สนใจยังไงขอสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ Line @มาดามตวง MADAMETUON TUANG หรือ
ค่ะ
ONG
ANG
TUANG มาดามตวงนั่นเองนะจะบอกว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แล้ว อยากได้เซตไหนช่วงตรุษจีนสั่งได้เลยแต่จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยอร่อยมากพี่ตวงอันนี้อร่อยมาก
ส้มมงคล
ขอบคุณค่ะนี่ยังไม่ได้ลองชิมแฮมชีสโรลซึ่งบอกเลยว่าแป้งกับตัวขนมปังกับชีสกับแฮมนี่ม้วนเข้ามาด้วยกันเนี่ยอร่อยมากๆ
นี่อะไรอ่ะ ได้ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับแอดมาดามตวงนะครับรีบแอดไปตอนนี้เลยขอบคุณผู้ชมมากพี่ตวงขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พรุ่งนี้
ขอบคุณ
มากค่ะ
พักกันใหม่สักใหม่ที่นี่กับคุยแซ่บโชว์สวัสดี
ค่ะส้มมงคลนะคะ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ